come in. No. Don't no. backward, come in. Oh my god. Chị đi to lắm, có từ sau ổ lấy Good morning. วันนี้วันอังคารที่9กุมภาพันธ์นะคะหิมะตกทั้งคืนเลยวันนี้หิมะก็เลยหนากว่าเดิมเราก็เลยพากันลองมาบินโดรนอีกรอบค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ลองเอาโดรนขึ้นแล้วปรากฏว่า ลมมันพัดแรงมากโดรนมันก็เตือนนะคะว่าแรงลมแรงลมแรงเอาชั้นลงเดี๋ยวนี้เอาชั้นลงเดี๋ยวนี้วันนี้ก็เลยลองดูอีกทีนึงไม่รู้จะบินได้ไหมนะคะไม่รู้ว่าลมจะแรงไหมนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเนินสูงขึ้นเนี่ยเพื่อน,เ,อนเนี่ยทางรถไฟนี่มันเป็นเนินเป็นแบบเหวหุบลงไปนะคะโอว่าน่าจะสูงประมาณตึกตึกสี่ชั้นน่ะสูงขนาดนั้นนะคะเพื่อน หนาวจนิวมือสั่นหนาวมากค่ะเพื่อนๆย้ายโลเคชั่นค่ะย้ายโลเคชั่นตรงเมื่อกี้มันเป็นบนเนินไงมันเป็นความที่มันเป็นบนเนินค่ะเพื่อน,นก็เลยลมแรง i have to i have to get the link my stock card stock how many are going to be a lot get yourself ready <laughs> i'm a bit worried yeah Inside this ball is have a dog pool in it yeah right are you ready I can't sing it <laughs> this is called the snowball kung fu <laughs> you meant to hit it. Oh, you meant to throw it at me. Come back in, come in. No. Don't backward, come in. <laughs> come in. You're gonna fall to the cliff. Come in. <laughs> come on! Oh my god. Oh my god, it broken to my face. <laughs> พอแล้ว time for hot t e welcome to the jackass <laughs> this is a jackass this is extreme grounding เดี๋ยวอย่าพิ่ง tell them in Thai l a n g u a e what we gonna do เราสองคนนะคะกำลังจะลง grounding เพื่อนๆดูที่เท้าจะเดินบนสนโนนะคะเดินไปจนถึงสุดสุดสวนแล้วก็เดินกลับมาดูซิว่า เราจะทนได้ไหมเนาะเราจะลองเป็นทิกิพีเทนไลเบียจะให้ทิกิวอล์กในเซนโดอุ้ยเย็นมากคิวเวทโฟมี no oh my god, oh my god. Oh. this is hell <laughs> what idea is it? my god! <laughs> oh, oh my god! <gasps> <laughs> oh my god. <laughs> ไฟอ่อนฮะคุณโอเคโอเคนะพระเจ้าน t ่ o ว่าส to น e r a g a i าเข้าใจแล้วทีนี้จะไม่ทำกับที่กี่แล้วสงสารที่กี่สุดยอดเลยอะเหมือนโดนไฟไฟช็อตไฟดูดมันเย็นมาก เช้าและเที่ยงวันนี้นะคะวันอังคารที่9กุ้มภาพ,พันธ์ข้าวจีเจ้าบองก็อันนี้เป็นโรสบีฟที่เหลือจากวันอาทิตย์นูน่นส่วนฮิวก็เหมือนเดิมอ่านเช้าฝีมือตัวเอง Tiki. Look at you. I haven't seen your legs like that for a long time. That's oh, how you put it. It's okay, Daddy. Yes. Oh, the sun is nice, isn't it? Mm, nice and yes. Look at your legs like I remember them. ยี่มาเริ่อลอะไรนะดินเนอร์ hmm. Dinner, วันนี้นะคะวันอนังคารที่9กุ้มภาพันธ์หมูยอค่ะาทำเอง ดึงๆง,งทานกับจะบองข้าวเหนียวส่วนฮิววันนี้อาหารฮิวโอ้โหอลังการมากคือเบอร์เกอร์แบบไหลแป้งแล้วก็มีผักแตงกวาดองแล้วก็อันนี้เป็นออเนียนลิงค่ะสูตรคีโตแล้วก็พดสวิตโพเทโทชิพเย้เอ n นจอย thank you mummy yes คนสวยยังไงดู uh, what you want baby In a car, I hope year, it's all right. It Here we go again. Yes, fingers crossed. Policies repeatedly skewed towards men. The government says it has spent more than 200 billion pounds on job support schemes. Our economics correspondent, Dushini David, reports. I had a little boy, so I was due back to work in March, and then after. Five days of being back. I think so. Mm. Still good. That so excellent, baby. Yes. Because I time. The biscuits. Right, very time. Yeah. After mm. her furlough ended, to set up her own business. <laughs>